สวัสดีครับ พบกับผม B Mitsubishi VMS Car Sale เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวตัว Mirage นะครับ 1.2 GLX นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ CVT นะครับ เดี๋ยวมีแต่งอะไรบ้างผมพาไปชมไปชมมันเลยครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม โปรโมชั่นที่เราจัดแต่งตัวเจ้ามิราจนะครับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับตัวนี้ก็คือออกรถเพียง 9,900 บาทเท่านั้นนะครับสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้รับอะไรบ้างเดี๋ยวผมพามาชมเป็นจุดต่อจุดแล้วกันนะครับผม มาดูครับ ตัวนี้เราจัดตกแต่งด้วยเป็นชุดแต่งข้างหน้านะครับผมตัวนี้รับกับตัวกันชนหน้านะครับตัวนี้คือแต่งจัดแต่งได้ลงตัวมากนะครับผมจะมีไฟตัว daylight ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมมาดูด้านข้างต่อครับ จุดที่2ตัวนี้เดิมเองจะเป็นล้อกระทะนะครับเราได้จัดการตกแต่งใหม่ก็คือเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขนาด15นิ้วเดิมเป็น14เป็นล้อกระทะครอบนะครับคือหน้ายางก็แคบนะตัวใหม่นี่คือเป็นได้แม็ก15นิ้ว หน้ายางกว้างขึ้นทำให้เกาะถนนและขับดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับข้างในก็แต่งด้วยคาลิปเปอร์สีแดงนะครับผมตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นน็อต ตัวน็อตเลนะครับเป็นน็อตสีดำ ครับผมแล้วก็รับด้วยชุดแต่งด้านข้างอีกนะครับผมมาดูเลย แล้วก็ตัดด้วยคาดสีแดงนิดหน่อยเพิ่มความสวยงามนะครับ มาดูครับผมด้านหลัง ตัวชุดแต่งด้านหลังนะครับผม จะมีตัวไฟ daylight ให้ด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็เป็นท่อหลอกตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวชุดแต่งคาดสีแดงนะครับเพื่อรับกับตัวรถได้อย่างลงตัวสวยหล่อนะครับมาดู รอบคันอีกทีนะครับ ตัวนี้ด้านในไม่ได้ ตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับด้านในไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับ เดิมเองสเปคก็คือมีตัวหน้าจอให้อยู่แล้วนะครับรองรับตัวบลูทูธนะครับตัวนี้ก็เชื่อมต่อพวกโทรศัพท์หรือว่าเล่นเพลงจากตัวโทรศัพท์เราสื่อเข้าไปในจอได้นะครับผม ส่วนตัวพวงมาลัยก็จะมีปุ่มตัวมัลติฟังก์ชันนะครับ มีรับโทรศัพท์เปลี่ยนพวก เมนูเพลงวิทยุได้หมดเลยนะครับผม โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายรายละเอียดแล้วก็แจ้งทุกอย่างว่าโปรโมชั่นนี้เงื่อนไขเป็นยังไงบ้างนะครับผม โปรโมชั่นออกรถตัวรุ่น Mirage 1.2 GLX นะครับออกรถเพียง 9,900 บาทผ่อนอยู่ที่คุณลูกค้ารู้เปล่าว่าผ่อนเท่าไหร่ถูกมากอยู่ที่ 6,800 กว่าๆเท่านั้นนะครับอัตราเดียวตลอดอายุสัญญานะครับจ่ายน้อยผ่อนน้อยนะครับ แค่ลูกค้าเข้ามาสอบถามรายละเอียด ตามรายละเอียดที่ผมแจ้งไว้ด้านล่างนะครับผม เบอร์โทร 0879224724 นะครับส่วน รายละเอียดมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับวันนี้ผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆผมจะมาอัปเดตให้ผมลาแล้วครับ ขอบคุณครับ